โลกของการขายของออนไลน์เปลี่ยนไปแล้วก็แค่เปิดใจ แบรนด์แรกในประเทศไทยที่สร้างระบบการขายของออนไลน์ด้วย AI อัจฉริยะ แก้ปัญหาที่แม่ค้าออนไลน์ทุกคนต้องเจอทุกวัน ไม่ต้องแพ็คของ ไม่ต้องแบกของ ไม่ต้องไปส่งของด้วยตัวเอง ไม่ต้องสต็อกสินค้าให้ทุนจมอีกต่อไป และยังขายสินค้าได้ทุกตัวที่แบรนด์ผลิต ได้ราคาส่งตั้งแต่ชิ้นแรก แถมขายสะสมรวมเรทได้ทั้งเดือน ตั้งใจขายดีมีรางวัลท่องเที่ยวฟรีแบบ Exclusive ให้ทุกเดือน อย่าเพิ่งปฏิเสธในสิ่งที่คุณยังไม่รู้ เพราะคุณอาจกำลังปฏิเสธสิ่งที่คุณตามหามาทั้งชีวิต กับโอกาสทางธุรกิจเพื่อการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตบนโลกออนไลน์ มาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะคะ ครอบครัว theicon ค่ะ
พร้อมแล้ววันนี้กับการเปิดโอกาสทางธุรกิจสำหรับท่านที่สนใจเข้าร่วมจอยโปรเจกต์กับทาง theicon Group คุณสามารถลงทะเบียนเข้ารับฟัง preview โปรเจกต์กับทางบริษัท ได้ที่ LINE แอดที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอขณะนี้ สนใจลงทะเบียนและสำรองที่นั่งด่วนรับจำนวนจำกัด เพราะงานนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย